สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภา ชาแนล อันนี้เรามา หนองหานอีกแล้ว นี่จ้ะ เราจะไป ถ่ายรูปกัน มาแล้วมาแล้วสาวๆ มาแล้วสาวๆเรา โอ้ยนางแบบทั้งนั้นเลย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอน่ะ
วิดีโอจ้ะ
วิดีโอเหรอคะ จัดได้
มาจ้าสาวๆ โอ้โห มีแต่ผู้งามๆเด้อจ้ะเด้อ
งามเวอะงามเวิน
งามเวอะงามเวินไปไปไป
คนไทยก็ยังงาม
สวัสดีค่ะ
ไปไป
เอามันเฮ็ดอีหยังบัดนี้
เราไปกัน
เห็นแม่บานดี
ลืมเอาขากล้องมา
โอ้ย งามคัก
นะ
งามแตะงามวาย เที่ยวชมหนองหานค่ะ
งามปะล่ำปะเหลือ
อือหือ
งามกระดอกระเดีย
งามบ่มีหมองไว้
งามงามเด้องาม
งามบ่มีหม่องจม
มาเร็ว
งามหลายก็คืองามนี่ล่ะเฮ็ดจั่งใดมันก็งาม
ต่อ ต่อไปแถวนี้ก็น่าจะเอาบัวมาลง เขาลื้อเจาะลื้อเนี่ยลงแล้วเขาจะเอาบัวมาเป็น
ใช่ใช่ เออ
ให้เป็น
เป็นหนองบัว
เป็นสระ
เป็น
บ่
บัว
หนองบัวไปเลยนะ
โดดลงไปเลยเนาะ
อืม
อ่ะแล้วเขาแข่งเรือไปแข่ง
อยากได้ดอกนั่นโอ๊ยอยากได้ดอกนั่นน่ะบ่เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เขาแข่งเขาไปแข่งอยู่นู่นแล้ว
แมน
เจ้ยบ่เฮ้ย
ไอ้หลังโรงเรียนอนุบาล
เจอ
เมื่อก่อนเขาแข่งตรงนี้แหละ
โอ๊ยอยากได้ดอกนั่นเด
เมื่อก่อนเขาจะแข่งตรงนี้
้อ้ายอยากได้ดอกนั่นบ่เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้มีกิจกรรม
บ่ใหญ่อะ
ใช่มีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวนี้เขาจะเอาไปทางโน้นหมดเลย เนี่ยแห่เทียนแห่นู่นนี่เขาจะเอาไปทางโน้นหมดเลย
อือฮึ
ก็ดี
มามามามันก็ไม่ได้แดดนะแต่ว่า
มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่ามันก็
แก่
อืม
เขาเอาไปทางโน้นนะเนาะเอาไปใส่ทางโน้นลอยกระทงเมื่อก่อนก็มาลอยตรงนี้เดี๋ยวนี้ก็ไปลอยโน่นแล้ว
จัดเป็นสถานที่
ใช่ ท่องเที่ยว ตรงนี้
เมื่ออากาศดีจัง อ๋อทำไมไม่ถ่ายตรงนี้ล่ะแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปมามามา
ถ่ายรูปเร็วๆ มาถ่ายตัวรูปตรงนี้มา เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน
ใส่หมูความนั่น
นี่ค่ะ
ตึกเก่า อันนี้ตึกใหม่
ชอบต้นตาลเนี่ย ต้นตาลนี่สวย
แต่ก่อนมันยังไม่เกิด
นี่ก็โรงพยาบาลสกลนครนะคะ
ใช่ไหมอยู่
นี่ นี่จ้ะ สวย เฮ้ยสาวชุดแดง ชุดแดงร่มเขียวพอได้ <laughs> สวยงามจ้ะ
จ้า เจ๊กำลังสิพากันไปหาเจ้า
วันอังคารใส่
ไป
อันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งนะจ้ารอบสระพังทองเลย สวยงามนะคะ ตอนเย็นๆ คนจะเยอะมากเลย นี่ ไอติมตอนนี้ แดดแดด
ร้อนอีกแล้วแดดร้อนมาก
แดดร้อน แต่ก็ไม่ยั่นนะจ๊ะ ไปต่อ เข้ามาถึงในข้างในแล้ว ต้นปาล์มสวยๆ ต้นปาล์มสวยชอบ สระพังทอง ชมรมโยคะ
น้องยังบ่อาบน้ำอยู่ยังชงกาแฟอยู่เลย
เดี๋ยวตากล้อง
เออตาย โอ้
ตากล้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเล่นชิงช้ากันนะคะ
อาจารย์หน่อยค่ะอาจารย์หน่อยแอโรบิกจากบางทองนี่แหละจ้าแถวนี้
เย็นดีอยู่ตรงนี้
เย็นนะ ขึ้นหมดแล้วนี่แถว ไม่ให้เห็นรูปในแม่เหยที่ สวยค่ะสวยค่ะ จะนำเสนอนะคะ วันนี้จะไปถ่ายรูปกับ ที่สาวพังทอง นำเสนอค่ะ น้องหานของเรานะคะน้องหานสกลให้ดูนะคะ
ฝนสิตก
สกลนครสกลนครนครหนองหานค่ะ
แมน โอ้ยเย็นเย็น
เต้นแอโรบิก
<coughs>
โอเคค่ะเดี๋ยว
เอาเพื่อนเพื่อนยก
ได้เราก็เปิด
ฮ้อนฮ้อน
โยก
เดี๋ยวจะ
ยก
ให้สุภาตัดให้อันนี้นะ สุภาชาแนลสุภาชาแนลยังบน โอ้หมูขึ้นเลิศนะหมู
มาแล้วจ้ะมาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว สระพังทองสกลนครนะจ๊ะ
ปวดเห็นก่อนมันล็อกไว้อยู่
ตอนนี้เรากำลังจะมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะ นี่ค่ะสาวๆกำลัง
ใกล้เปลี่ยนแว่นสีขาว
action อยู่ สวนสมเด็จสกลนคร นะจ๊ะ นี่จ้ะตากล้องเรา
ก่อนนะคะไม่ใครจะสวยนะ
มาเร็วๆเร็วๆมาถ่ายรูปกัน
แว่นตาออก โอ้ยตาเป็นนู่นละหนึ่งสอง
เนี่ยครูหน่อยนะจ๊ะ
นะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
เสริมสวยแอโรบิกเช้า
แต่ก็ซองไม่เห็นแล้วแต่อันนี้มัน
นะจ๊ะ เนี่ย ครูหน่อยนะจ๊ะคนนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอเค
นี่ไงครูหน่อยกำลังถ่ายภาพอยู่นี่จ้ะ
เราไปยืนข้างๆไม่ใช่ใกล้แบบนี้ค่ะเรียกยืนข้างๆตรงนี้นะจะถ่ายให้
นะจ๊ะ มามามา
ไม่ค่อยถ่ายนะ
โอ้เย็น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 ศาลาใหญ่ ใหญ่มาก เย้ นเย็น
เราไปยืนตรงนี้เราจะเห็นเสาศาลา
วันนี้เราได้ภาพกับจากครูหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าไม่ได้ครูหน่อยเนี่ยเราไม่ได้ภาพนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะ
<laughs>
ถ่ายทุกวันค่ะ
ครูหน่อยเป็นเจ้าถิ่นนะจ๊ะแถวนี้ <laughs> นี่ค่ะ เย็นค่ะ เย็นสบายจ้ะ
ได้แล้วบอก จะมายืนตรงนี้นี่ยืนเรียงตรงนี้จะถ่ายจะเห็นเสานี่สวย เอาให้สุภาเอาแล้วก่อน
จ้ะจ้ะโอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน บายจ้า
ไป เดินไปสาวๆโอ้ยอันเพื่อคือเปียกเลยข้างหลัง
เปียกนะแบบไม่หอม
ไม่เขามาอยู่ในร่มไหมพี่วี
บ่ข่อยอยากดำข่อยอยากดำเขาชอบดำดำ
โอเค
ไม่ชอบเป็นดำ
ดำค่ะชอบมาก
อันนี้อยากขาวค่ะอยากขาว
ดำตื้นดำดีดำ
ลมเย็นเย็น ดูดูดู
ผมว่าเราดำดีดำดึกเลย
ลมเย็นเย็น
โอ้ยลมเย็น
แอน อากาศดีมากเลยถ้าจะเอาบัวมาลง
ตะกี้นี่หกของกับเวลาเขาจะมาแข่งเรือเขาจะมาแข่งนี่แมันบ่ มันบ่น้อย
ถ้ามีเบอร์ก็โทรสั่งได้บ่เป็นอย่างไปซื้อเอาเปียกเอา
ถึงได้
แกล้งรุ่นเก่ากึกมาเจอกัน
เอาแบบกินเลยหรือว่าเอาแบบ
มาพ่อกันมาเฮ้ย
เพื่อนๆนะจ๊ะ
ถ้าแบบกินเลยเขาจะหั่นไปให้ด้วย
หลายปีมาเจอกันมาอีกทีก็
แต่เขาจะให้เอาเอาที่ หรือถ้า
ผมสีเปลี่ยนแล้วสิ
แต่ว่า เขาก็จะให้เป็นถ้วยให้
เอ้ย มาดามบี
อะไรเป็นลูก
เลิศค่ะเลิศ
แบบนี้เขาจะให้
แต่แล้วลมจะพาฉันบิน
เลิศนะจ๊ะเลิศนะจ๊ะ โอ้ยเพื่อนสาดเอาลงให้อยู่เด้อ
เอาแม่มันอยู่นี่เลยลมนะ
เอาลมไม่อยู่เลย
ลมมันแรงจ้ะลมมันแรงมันสาวสุดแดง สาวสุดแดงก็น่ารักค่ะเด้อ
สาวชุดแดง
สาวชุดแดงชุดแดงนะโสดได้จ้ะ
ตะเปาะตะแปะ
สาวชุดแดงตะอ้อแตะ
โสดมีแต่คนโสดๆจ้ะจ๊ะนี่
ไม่ได้ตั้งใจ
เอาปอแอแปะ
โสดสนิท โอเค กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะจ๊ะ เราได้รูปมาเยอะเลย ได้มาเพียบเลยจ้ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ที่เลือกทรงไว้ซะก่อนมันบอกเฮ้ยหลังมึงไปคัดเอามันบอก
แม่นจ้ะ
เรือค่ะ
อันนี้ท่าเรือจ้า
ท่าเรือนั่งเรือล่องหนองหานได้
ใช่จ้ะ
ไปเกาะดอนสวรรค์
เรือล่องหนองหานนะจ๊ะ
มีเรือบริการค่ะ
ไปดอนสวรรค์นู่น อันนี้ก็โรงพยาบาลสกลนครจ้า สูงตระหง่าน
โอ้ยอยากกินอันเฮ้ยคาเฟ่ไม่ให้เห็นกินอัน ชาเขียวเย็นๆเนาะเฮ้ยเนาะหมอ
นี่แหละ
ขึ้นหรือว่าเฮ้ยไม่อยาก
นะ
เพราะแล้วกุญแจรถไว้มันรถบ่ทันผมเอาดีแต่แรก
ดู พากันไป
เอาคือผู้ใดไปกินอุตส่าห์ซื้อเพื่อด้วยเนี่ย
มารถ จอดเล่นตามผมนะ
มาแม่จ้อย
มาเนี่ยกุญแจไปเพิ่นรถ
ปวดหัว
โอ้
แซ่บบ่คะมาดาม
ยพากัน แล่นอยู่
ควร
เนาะบัด
<laughs> <chuckles> ลูกชิ้น <chuckles>
มันถ่ายนักสังเกตปากของเขา
โอ้ยมันฮ้อนอีหลีตัวนี้
อืม
อืม
เอาก็เพิ่งทอดไงเฮ้ย
อืม ลูกชิ้นบะระเบิดบะ
อืม
อืม สาวๆเหนื่อยพัก มามามา
ถ่ายแบบมา
อืม เมื่อยหลาย หลังจากไปถ่ายรูป มาเป็นโหล มันไม่โหลแหละเป็นพัน <chuckles> เป็นพันพันรูป
รัวสิ
อืม นะคะ มานั่งกินหมดแรง <chuckles>
ชื่นใจมากเลยอะไรก็เรียกน้ำอะไรนะนมเย็น
อืม
นมเย็น
ชานมเย็นอืม
ชอบชุดนี้ขนาดได้แบบว่า
อืม
สีเหลืองเด้อสีเหลืองเด้อเฮ้ย สวยแบบว่าแขนมันโอเคเลยเนาะเฮ้ยเนาะแขนแล้วก็มีสั้นเนี่ย เอานี่เฮ้ย
อืม
ตูดเอานี่ทำมามากัน
บะ อืม
ไปซื้อมาแต่ใดเนี่ยชุดนี้จ้ะ ชุดนี้สวย ฮะ
อืม